นั่นล่ะกะจิชื่อเจ้าฮอนนั่นล่ะ
แก้วฮ้อนนั่นแก้วฮ้อนนั่นไม่ใช่แตนข่อยว่ามันแซ่บอยู่เด้เดี๋ยวเขาเอาใส่อันเอาบ่เป็นต้มบ่เด้เออเขาใส่เขาเขามันมันมีหม้อหม้อหม้อ
เนาะ
หม้อที่ยังเขาเอิ้น
สุกี้บ่ชาบู
บ่สิยายแตนอันข่อยกินมื้อนั้นยายแตนเจ้าใส่อันนั้น
ข่อยไล่ไปครบทุกยี่ห้อแล้ว
ก็เลยใหม่แม่ยายแตน เขาเอิ้นนี่ยังเขาเอิ้นบ่ถูกมันแซ่บนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปขึ้นพ่อบอก
อ้าโอ้แสงว้าย
เอ้ย ว่าท่านได้ถึกว่าท่านได้ถึก
ไปญาติเขาไง
หลานจะกัดใหญ่
อุ้ยใสใส
เกือบนี่เกือบนี่เกือบ เอาน้องก้อยเอาพี่เบสเอาเนี่ยโอ้น้องขอน้องพิน
คันคันลุกขึ้นได้ก็คือญาติปั๊บโลดคือสิ่งเบื้องย่างเดียว
หล่าน้องยากเกี่ยวโอ้
คือเขาห่างกันว่าได้ดอกแต่ว่า
ยยากจังก้อย
อุ้ยทำไมตัวนั้นน่ารักจังเลยอ่ะ
ตาอะไรแดงจึงคึง
อันนี้ไปที่ดินกระนวลนี่นี่ที่ดินกระนวลมันเอามาให้
ตา อะไรไม่แดงจึงคึง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไอ้แจ๊คมันเอามาให้เบอร์
ตาอะไรไม่แดงจึงคึง
โอ้ซืนแล้ว ซืนดีไปนี่
ตาอะไรไม่แดงจึงคึง
คุ้มกัน คุ้มกันเขายัน
แม่บีเอ้ยขั้นแพ้กันอีกแล้วเด้อมันไปเมื่อหันที่การน้องมันนี่ไปนอนซ่อมน้อง
บ่บ่บ่เฮ็ดดอกคันบ่ยาก
เออว่าหันว่าเขาว่าหันมันหยาดกัน
เออบ่เรื่องเพิ่นยากเขา ก็เป็นแต่เขาเฮ็ดอีหลีได้มีแต่ยากกับยาก
เว้ยมันขมติโลกมันขมบ่
หลังจากที่คอยตี
ขม
ขอขอเห็นบ่
อุ้ยแซ่บแซ่
จม
เออตะกี้ญาติทั้งหลายไว้ตีเอา
บแซ่บแซ่บแซ่บ อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ขอขอนะขออ่ะ
แซ่บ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 
เฮ้ยโทษโทษกินอีกไหม
อีหล่าแซ่บบ่
เอาเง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 า
แซ่บแซ่บพี่พ่อแซ่บบ่
เออเขากำลังปรุงน้ำกินอยู่
โอ้กำลังปรุงติล่ะ
อืม เออไม่ไม่
โอ้ไม้ไม้ไม้
อันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก่อนนะคะแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
โอ้จะใส่หลายหลายมันสิเค็ม
เข้มบ่ลูกเข้มบ่ ชม
เค็มบ่เค็มบ่
สม
ดิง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 
เอ้
โอ้ย
ย
จ้าจ้า
โอ้ยยังทุกหมอไว้ทุกหมอตัว
<laughs> ย่างไปตัวไอ้ดม
โอ้ยตัวมันคือตัวแท้แท้ มันเหม็น
เอา
เออ อ่ะขอดาวก่อนเร็วขอดาวเนี่ย
ดาวอย่าเร็ว ขอดาวขอดาว
ฮะ พอดาวบ่บอก
ดาว
ว้าวพอดาว
ขอดาวขอให้หน่อยขอให้หน่อย
บัดนี้นอนลงล้วนคอยคอย คอยเล่นถือโทรศัพท์ไป พอดาว
<laughs>
เอาไม่ยังก่อนบ่ไม่กันพอดาว ดาว
ขอดาวหน่อย
ไว้พรุ่งนี้จะไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ โอ้ ผลหมอนวด โอ้ ว้าย
ไม่ใช่หลังบอกว่าเนาะ
เอาพูด
เก็บเลยเศร้าเลยมา
ไหน
เก็บมาเมื่อกับว่าเก็บพี่น้องญาติว่า
เออ
เริ่มมา ยายลาดนวดแต่เพิ่นวันนี่โอ้ยยายลาด
เย้
เจ๊พูดหน่อย
ยายพูดนวดแต่ยายลาด
รัดก่อนเลย
เพื่อนน่ะ
ตั้งหัวหัวปวดคอต่อ
บีพ่อยเพราะท่านได้ตื่นดี